มาบอกดวงชาววันอาทิตย์ค่ะ สัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Lover ไพ่ชุดหลักหมายเลขหก นี่คือไพ่คู่รักคู่หุ้นส่วน หรือว่าไพ่คิวปิดกามเทพนั่นเอง ความหมายไพ่จะบอกถึง ช่วงเวลาชีวิต มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการงานความรัก การตัดสินใจการร่วมหุ้นลงทุน เป็นช่วงลำบากใจค่ะ ในเจ็ดวันนี้บางทีก็บอกถึงทางเลือก คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเลือกเพราะถูกใจหรือว่าเลือกเพราะถูกต้อง ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันอาทิตย์ โดยภาพรวมคุณมีโอกาสติดโรคจากคนใกล้ชิด ถ้าไม่ระวังป้องกันนะคะ เช่นโรคติดต่อจะเป็นหวัด หรือโควิด หรืออีกหลายโรคที่สามารถติดต่อกันได้ง่ายๆ เมื่อต้องเข้าไปใกล้ชิด หรืออยู่ในกลุ่มคนหมู่มาก ส่วนการงานชาววันอาทิตย์ค่ะ โดยภาพรวมในช่วงเจ็ดวันนี้ คุณจะเหนื่อยกับงาน ที่ถาโถมมาสู่คุณ งานเยอะแล้วอาจจะมาพร้อมๆกัน จนทำให้คุณวุ่นวายสับสนได้ค่ะ แต่ช่วงนี้คุณมีโอกาส เป็นช่วงโอกาสดีเรื่องงาน จะมีงานมาเยอะ มีงานมาให้เลือก ทั้งงานเก่าแล้วก็งานใหม่ แต่คุณโชคดี คุณจะมีผู้ช่วย มีคู่รักหรือหุ้นส่วน คอยแบ่งเบาภาระให้คุณในช่วงเจ็ดวันนี้ หรือว่ามีลูกน้องบริวารคอยช่วย การทำงานของคุณก็สะดวก ไปได้นะคะ ส่วนการเงินชาววันอาทิตย์ โดยภาพรวม การเงินคล่องตัวตลอดค่ะ เจ็ดวันนี้ มีช่องทางทำเงิน หลายทางได้เงินจากความสามารถพิเศษ ได้มาโดยเสน่หา บางคนก็ได้ของขวัญของฝาก เป็นช่วงรายรับดีมากค่ะ มี มี เข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปแบบสะดวก ไม่ติดขัดนะคะ ส่วนความรักชาววันอาทิตย์ คนโสดคนไม้มีโอกาสเจอเนื้อคู่ค่ะ พบคู่แท้ แต่บางคนก็ให้ระวังรักซ้อน รักสามเศร้า เพราะความไม่เด็ดขาดในการตัดสินใจเลือกค่ะ ก็เลย อาจจะคุยไป ก่อนในช่วงเจ็ดวันนี้ ส่วนคนมีคู่ครองเรือนเป็นช่วงความรักดีมีความสุข ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน บางทีก็ มีการร่วมหุ้นลงทุนตัดสินใจหลายอย่างด้วยกัน หรือช่วยเหลือการงานของอีกฝ่าย ด้วยความเต็มใจ แบ่งเบาภาระ อีกฝ่ายที่งานเยอะก็ช่วยงาน เป็นช่วงความรักดีชีวิตคู่ ราบรื่นค่ะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันนะคะ อขอขอบคุณ สำหรับ การติดตามและก็การให้กำลังใจแม่หมอทุกครั้ง ด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพิ่มสำหรับผู้เข้ามาใหม่ แม่หมอขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะคลิปหน้า